น้ำมันรำข้าวและจมูกข้าวไวทอลสตาร์ค่ะ ช่วยดูแลหนึ่งสมองกับสี่ห้องของหัวใจ ช่วยดูแลระบบร่างกาย ปรับสมดุลฮอร์โมนทำให้เราหลับสนิทนะคะ นอนตื่นก็สดชื่น มีพลังเลยนะคะ ที่สำคัญดูแลผิวพรรณค่ะ และก็ทำให้สุขภาพเราแข็งแรง เพิ่มภูมิคุ้มกันให้กับเราได้ด้วยสำหรับเฟิร์นนะคะ เฟิร์นเลือกแบบนี้เลยค่ะ น้ำมันรำข้าวแบบแพ็คค่ะ Family Pack หนึ่งกล่องใหญ่นะคะ มี แปด กระปุกแบบนี้ด้วยกันเลยนะคะ จากราคาปกตินะคะอยู่ที่ หกพันสองร้อยห้าสิบ บาท ถ้าวันนี้ค่ะ ลงทะเบียนเป็นสมาชิกนะคะ เพื่อได้รับการรับประกันความพึงพอใจจากทางบริษัท เอมสตาร์ นะคะ ลดทันทีเลยเกือบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือเพียง สี่พันสี่ร้อย บาทเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นสำหรับครอบครัวเฟิร์นต้องน้ำมันรำข้าวแบบ Family Pack เท่านั้นค่ะ แต่แบบขวดก็มีนะ และสำหรับใครที่ต้องการทดลองแบบแพ็คคู่นะคะ สอง ขวดนะคะ จากราคา หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท ถ้าวันนี้ลงทะเบียนเป็นสมาชิกเพื่อรับประกันความพึงพอใจฟรีจากบริษัท เอมสตาร์ นะคะ ลดเหลือเพียง หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบ บาทเท่านั้นเอง ของแท้สั่งตรงจากบริษัท เอมสตาร์ ตรงนี้เลย น้ำมันรำข้าวจมูกข้าวไวทอลสตาร์ค่ะ ยืนหนึ่งคู่คนไทยมา ตลอดเวลาเกือบ ยี่สิบ ปีนะคะ นี่เลยค่ะ ของแท้สั่งตรงจากบริษัท เอมสตาร์ เท่านั้นนะคะ